รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกับทางรายการอยู่เย็นเป็นสุขจากทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันนี้เป็นรายการ ที่เป็นวาระพิเศษอีกวันหนึ่ง นั่นก็คือในวันที่ สิบสอง วันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเสาร์ที่สองของเดือนของปีใหม่ทุกๆปี ที่ว่าจะเป็นวันสำคัญก็คือวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ในการพูดคุยในวันนี้นำภาพพระครูปลัดสุวัฒนเมธาคุณ ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการ ในส่วนของรายการนั้นก็จะแบ่งเป็นสามตอนด้วยกัน ก็คือในช่วงแรกจะ ได้นิมนต์ท่านผู้วิทยากรที่ท่านดำเนินโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็ก ท่านมีความชำนาญในด้านนี้มาตลอดนั่นก็คือท่านพระมหาเอกลักษณ์ธีรปุญโญและในช่วงที่สองของรายการ ได้นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาสุรไกรพุทธชินพุทธศิริ ซึ่งเป็นอาจารย์คณะสังคมศาสตร์ได้มาขยายความในคำฝันของนายกว่า ในเนื้อหาธรรมะในคำฝันนั้นเป็นอย่างไร และก็ในช่วงที่สาม ก็คือจะเป็นการสัมภาษณ์เด็กเยาวชนของชาติว่าเขามีความคิดอย่างไรในช่วงวันเด็กแล้วในการดำเนินชีวิตของเขานั้นเป็นอย่างไร ทีนี้ในก่อนที่จะไปถึงช่วงต่างๆเหล่านั้นก็จะขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของกิจกรรมของมหาลัยหรือพันธกิจที่มหาลัยดำเนินการอยู่นั้น คือ ในช่วงของพันธกิจหลักที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการอยู่สี่ประการด้วยกัน ก็คือในส่วนของการผลิตบัณฑิต ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คืองานวิจัย ประการที่สามการบริการวิชาการแก่ชุมชน และประการที่สี่ก็คือการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยมหากุฏราชวิทยาลัยนั้นมีวิทยาเขตอยู่เจ็ดวิทยาเขต และก็มีวิทยาลัยอยู่สามวิทยาลัยอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ มีนักศึกษาอยู่เป็นจำนวนมาก และโดยเฉพาะในปีการศึกษาหน้าที่จะถึงนี้ ทางมหาวิทยาลัยก็กำลังดำเนินการรับสมัครนักศึกษาใหม่ที่จะเข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยนั้นก็จัดการศึกษาอยู่ในสามระดับด้วยกันก็คือระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอก ในส่วนของระดับปริญญาตรีนั้นก็มีอยู่สี่คณะด้วยกันก็คือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และก็คณะศึกษาศาสตร์แต่ละคณะก็มีสาขาวิชาให้เลือกมากมาย ซึ่งท่านผู้ชมถ้ารับทราบแล้วก็มีลูกหลานที่สนใจในการศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยมหากุฎราชวิทยาลัยนี้ก็ได้บอกต่อได้เชิญลูกหลานเข้ามาสมัครได้ มหาวิทยาลัยมกุฎราชวิทยาลัยนั้นตั้งอยู่ที่ศาลายาที่พุทธมณฑลซึ่งมาสะดวกมีถนนตัดผ่านที่สะดวกเข้ามาก็หาไม่ยาก ในส่วนของ การเปิดรับสมัครนั้นในช่วงนี้ก็กำลังรับสมัครอยู่ ส่วนรายละเอียดนั้นทางท่านผู้ชมมาติดต่อมาทางที่มหาลัยก็จะได้ให้ลูกหลานได้รับทราบในรายละเอียดต่างๆเหล่านั้น โดยเฉพาะในวันนี้อย่างที่บอกท่านผู้ชมได้ตอนแรกแล้วว่าได้เชิญทางวิทยากรหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของการค่ายอบรมต่างๆในโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กของมหาวิทยาลัยมหากุฎราชวิทยาลัย ได้นิมนต์ท่านพระมหาเอกลักษณ์ธีระปุญโญซึ่งท่านเป็นผู้ที่ อยู่ในวงการนี้อยู่ในโครงการนี้มาตลอดเป็นที่รักของเด็กๆในการจัดโครงการทั้งหลายจนได้ฉายาว่าเป็นหลวงพี่บิ๊กของเด็กๆก็เดี๋ยวจะลำดับต่อไปก็จะเชิญท่านผู้ชมได้ฟังในทัศนคติ ของท่านว่าเป็นอย่างไรในการจัดโครงการนี้บ้างครับขอสวัสดีครับท่านพระมหาเอกลักษณ์ครับผม
ขอถวายความเคารพครับ ก็ขอเจริญพร ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับผม
ครับท่านท่านพระมหาครับในโครงการค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมของมหาวิทยาลัยที่ท่านท่านจัดอยู่ตลอดเนี่ย ตรงนี้จะขอทราบวัตถุประสงค์กว้างๆที่ได้ได้จัดโครงการนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับวัตถุประสงค์ในการจัด
วัตถุประสงค์ในโครงการเข้าค่ายจริยธรรมคุณธรรมนี่นะครับเราจะเน้นไปอยู่ที่ สามวัตถุประสงค์ด้วยกันหลักๆนะครับก็คือวัตถุประสงค์แรกเนี่ยก็คือเพื่อต้องการให้เยาวชนหรือนักเรียนที่มาเข้าค่ายเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมของศาสนา นะครับแล้วก็สร้างจิตสำนึกที่ดีงาม พร้อมกับมีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คือคือพูดง่ายๆว่ารู้คุณค่าของศาสนา
อืม
นะครับ วัตถุประสงค์ที่สองก็คือเพื่อให้นักเรียนหรือเยาวชนเนี่ยครับนำหลักธรรมมาใช้เป็นแนวปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
อืม
และวัตถุวัตถุประสงค์ตัวที่สามตัวสุดท้ายนะครับก็คือเพื่อให้นักเรียนหรือเยาวชนสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น
อืม
โดยเฉพาะเน้นในด้านของความอดทน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ กตัญญูรู้วินัย แล้วก็ห่างไกลอบายมุขครับ
อ๋อนี่นี่นี่คือหลักธรรมที่จะนำเสนอให้เด็ก
ครับ
แล้วก็แล้วอาจารย์มีมีวิธียังไงที่ว่าไปเชิญเด็กเชิญเอาเด็กเข้ามาร่วมอยู่ทีเยอะๆเป็นร้อยๆนี่ที่มหาลัยผมจะเห็นอยู่บ่อยอันนี้ต้องใช้ใช้วิธีการยังไงที่จะนำเด็กเข้ามา
วิธีการที่จะ ทำให้เด็กสนใจที่จะมา เข้าค่ายธรรมะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องเตรียมความพร้อม ความพร้อมของทางด้านตัวบุคลากรที่เรียกว่าพระวิทยากรนะครับแล้วก็มีการติดต่อประสานงานไปทางโรงเรียนที่มีความประสงค์ที่จะต้องการที่จะมาเข้าค่ายคุณธรรม
อืม
ครับผม
อืม
แล้วก็เราก็จะดำเนินการ ใน เกี่ยวกับการวาง ระบบขั้นตอนของการอบรมว่าอบรมอย่างไรถึงจะให้เด็กที่เข้ามาแล้วเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อ เพราะว่าเด็กทุกวันนี้ครับ จะมีความคิดอยู่ที่ว่า เข้าวัดเพื่ออะไร
อืม
แล้วเข้าวัดไปทำไมเพราะว่าวัดเนี่ยไม่มีอะไรดึงดูดที่น่าสนใจแต่เราจะทำยังไงที่ว่าพอเด็กมาเข้าค่ายแล้ว อยากมาอีก
อืม
ต้องการที่จะมาเข้าอีก เราก็เน้นในเรื่องของ นอกจากจะเป็นธรรมะแล้วยังเป็นธรรมะที่เรียกว่านันทนาการเสริมเข้าไปด้วยครับ
อืมในในการนำหลักธรรมที่ท่านอาจารย์ได้มานำเสนอหลักธรรมข้อต่างๆที่อาจารย์พูดมาความกตัญญูความรู้บุญคุณความอะไรต่างๆเมื่อกี้เนี่ย ในการอบรมตรงนี้เราเราจะใช้วิธีการยังไงที่จะสอดแทรกธรรมะให้เด็กโดยผ่านเกมผ่านสื่อหรือผ่านยังไงที่ที่อาจารย์ใช้อยู่ในโครงการเนี่ย
ครับในส่วน เนื้อหานะครับเนื้อหา ที่จะนำมาอบรมเยาวชนเนี่ยนะครับดังที่ผมบอกไปแล้วว่าก็คือเน้นในเรื่องของด้านความอดทน ความขยันความซื่อสัตย์หรือความกตัญญูนะครับที่บอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนั้น กิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมีผสมผสานกัน ในหลักที่เป็นแบบวิชาการในส่วนหนึ่ง อย่างเช่นในด้านของความกตัญญูเนี่ยเราก็จะ กตัญญูทั้ง ชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะครับให้รู้ บทบาทของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งในสังคม
โดยโดยการใช้บทบาทสมมุติ
นะครับ ไม่เชิงว่าเป็นบทบาทสมมุติครับ
อ่า
เป็นทำนองให้เห็นภาพด้วยการนำสื่อ นะครับนำนำสื่อออกมา
อ๋อ
ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นด้านความกตัญญูของพระมหากษัตริย์นะก็จะมีหัวข้อบรรยายธรรมที่เรียกว่า จุดเทียน ถวายพระพรชัย
อืม
นะครับก็ก็จะมีการเริ่มต้นโน้มน้าวถึงครอบครัวก่อนว่าพ่อคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งมีลูกหนึ่งคนสองคนเนี่ยลำบากแค่ไหนกับพ่ออีกหนึ่งคนที่มีลูก ทั้งประเทศจะเหนื่อยมากแค่ไหนก็นำมาเปรียบเทียบกันแล้วก็นำสื่อมานำเสนอนะครับแล้วก็มี
อืม อืม
การพูดโน้มน้าวจิตใจให้เด็กเข้ามาให้รู้ถึงว่า ถ้าเราเป็นคนไทยหนึ่งในนั้นเราจะแสดงความกตัญญูในด้านใดให้กับพระองค์ว่าให้พระองค์ได้รับรู้รับทราบแล้วพระองค์มีความปิติว่าอย่างน้อยคนไทยก็ยังรักท่านอยู่
อืม
อย่างนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นในด้านของนันทนาการเนื้อหา ก็จะเป็นเกม
อ๋อใช้ใช้เกมเข้ามาช่วย
จะเป็นเกมครับผมซึ่งระดับเกมเนี่ยก็จะแตกต่างกันเพราะว่า เยาวชนที่เข้ามาอบรมเข้าค่ายเนี่ยก็จะมีระดับอนุบาลก็มีนะครับประถมระดับประถมระดับมัธยมระดับอุดมศึกษา
อืม
ซึ่งเกมนันทนาการนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป
อืม อืม
เด็กก็จะเป็นเช่นตบมือใช้ใช้ในด้านของ ออกกำลังครับออกกำลังในการ
อืม
มีเกมนันทนาการอย่างเช่น ตบมือ ตั้งอกตั้งใจนะจะเป็นกรและให้เขาทำตามพระวิทยากรที่ท่านนำพานะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าเกิดพระอาจารย์เคยได้ยินเพลงเพลงหนึ่งของ
อืม
ของแม่ชีสันสนี
อืม
นะธรรมเสถียรก็คือ การ เรียกว่าเพลงลมหายใจเข้า นะครับลมหายใจเข้านี่ก็จะเหมาะสมกับระดับ
อืมอืม
เด็กประถมเด็กมัธยมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือนันทนาการเนี่ยเราจะไม่ให้เหมือนกันเพื่อต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยเขามีความสนุกในการมาเข้าค่ายไม่ได้กดดันไม่ได้เครียดครับ
อืม แล้วในในการทำโครงการอย่างเงี้ย แน่นอนว่าโครงการทุกโครงการเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาในในโครงการของอาจารย์ที่ดำเนินการอยู่เนี่ย
ครับ
อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ใช้ใช้วิธีแก้ยังไง
อุปสรรคปัญหานะครับเท่าที่พบมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของในด้านการประสานงานกันมากกว่า ประสานงานกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนทางคณะครูโรงเรียนเกี่ยวกับด้านของอุปกรณ์เนี่ยครับว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหน
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นในในแนวนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์นั้นจริงๆเราก็จะแก้ไข เหตุการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน นะครับ
แล้วอย่างอย่างในในอนาคตตั้งแต่ปีนี้แหละตั้งแต่ปีนี้ไปทีนี้ในการจัดโครงการแบบนี้ยังยังจะจัดต่อแล้วก็จะมีการพัฒนาไปในรูปแบบยังไงบ้างแล้วก็จะการที่จะเชิญเข้ามาร่วมเราจะจะทำยังไงบ้างให้อาจารย์ได้
ครับผม ก็ ด้วยสาเหตุปัจจุบันที่เราทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่าทุกวันนี้สถานการณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นด้านปัญหาสังคมหรือตัวเยาวชนเองนะครับ
อืม
ในนามผมในนามของพระวิทยากรนะครับก็ขออยากจะ ประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนนะครับโรงเรียน ทุกเครือข่ายทุกสังกัดที่มีความประสงค์ที่ อยากจะเข้ามาร่วมโครงการกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมใน ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับหรือว่าจะสะดวกไปที่โรงเรียนก็ก็ได้
อืม
นะครับก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ว่าถ้า อยากรู้ว่าธรรมะของเราดีแค่ไหนนะฮะก็เจริญพรเรียนเชิญได้
อืม
และโอกาสข้างหน้าเนี่ยนะครับ คือถ้าตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังจะ สร้างตึกอาคารอบรมขึ้นมาเฉพาะ
อ๋อ
นะครับเพื่อความสะดวกสบายกับผู้ที่มาเข้าอบรมนะครับและในส่วนตัวของผมเองตอนนี้ผมได้ทำโครงการมาหนึ่งโครงการเป็นโครงการสารธรรมนำชีวิตกับ โครงการธรรมะทูเดย์ นะครับคือจะส่งโครงการนี้แจ้งไปทางโรงเรียนถ้าทางโรงเรียนมีความประสงค์ก็แจ้งกลับมาผมก็จะไปดำเนินการให้ที่โรงเรียนไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะเดินทางไปให้ครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านนี่ก็เป็นแนวคิดของท่านพระอาจารย์พระมหาเอกลักษณ์ธีรปุญโญซึ่งท่านเป็นผู้หนึ่งที่จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม สำหรับเด็กของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนี้อยู่เป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็เป็นที่ประทับใจของเด็กๆทุกๆคนจนได้ฉายาอย่างที่ได้บอกท่านผู้ชมไปในตอนต้นแล้วว่าหลวงพี่บิ๊กของเด็กๆทั้งหลาย วันนี้ก็ได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ อบรมคุณธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้นในเรื่องของเยาวชนใฝ่ธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับ สำหรับบ้านเราในปัจจุบันนี้สำหรับสังคมในปัจจุบันนี้เพราะว่าอย่างที่ท่านทั้งหลายก็เห็นอยู่แล้วว่าความ เป็นไปในสังคมนั้นทำให้เกิดการแบ่งแยกเกิดความแตกสามัคคีอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้น เยาวชนในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการที่จะมาช่วยกันทุกภาคส่วนของสังคมมาช่วยกันสร้างสรรค์และก็สรรสร้างให้เยาวชนเป็นคนดีให้เยาวชนมีความสามัคคีอย่างที่คำฝันของท่านนายกที่ได้ ไว้ในวันในในวันเด็กในวันนี้ก็คือรักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน ในประโยคสุดท้ายนี้ก็นำพาไทยสู่อาเซียนนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญของด้านการศึกษา ทุกมหาวิทยาลัยทุกโรงเรียนกำลังตื่นตัวในเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทั้งหลายได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ในเรื่องของประชาคมอาเซียนว่าเป็นอย่างไรและเราได้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างยิ่งขึ้น ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์พระมหาเอกลักษณ์ธีรปุญโญผู้ดูแลโครงการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาราชวิทยาลัยขอขอบคุณอาจารย์มากที่ได้มาแง่คิดในวันนี้ ครับครับผมขอขอบคุณมากครับ
เจริญพรผู้รับชมทางบ้าน วันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญต่อประเทศชาติ เป็นวันที่ทุกภาคส่วนในสังคมทั้งภาครัฐ เอกชน พ่อค้าห้างร้าน และประชาสังคมต่างๆ ล้วนให้ความสำคัญต่อวันนี้เป็นอย่างยิ่ง วันนี้ก็คือวันเด็กแห่งชาติ โดยวันเด็กแห่งชาตินั้น ถูกจัดขึ้นมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ ในการให้ทุกภาคส่วนของสังคมล้วนตระหนัก ในสิทธิบทบาทหน้าที่ของเด็ก และเห็นความสำคัญของเด็ก ในฐานะ ขุมกำลังฐานการอาฐานพลัง ในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดวันนี้ขึ้น และอีกเช่นเคยทุกๆปี เราจะได้รับคำขวัญจากนายกรัฐมนตรีในปีนี้ก็คือ มีรักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน คำขวัญในทุกๆปีนั้นล้วนแต่เป็นไกด์ไลน์หรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในการศึกษาในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นของเด็กเยาวชน หรือตัวเราตัวท่านก็ตาม คำขวัญเหล่านี้หากเราได้แค่นำมาอ่านพินิจพิจารณาดูแต่หากปราศจากซึ่งการปฏิบัติแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จได้ ในคำขวัญดังกล่าวนั้น อาตมาก็จะชี้แจงขยายความให้ฟังว่ามีความหมายอย่างไร หนึ่ง รักษาวินัย ทำไมเราจึงต้องรักษาวินัย เหตุใดจึงต้องรักษาวินัยมีความสำคัญอย่างไร วินัยนั้นหากเรามองว่ามันเป็นเครื่องในการควบคุมทางสังคม ถ้าหากเรามองเช่นนั้นจริงจะเป็นการมีมุมมองที่ไม่ดีต่อวินัย แต่ความเป็นจริงแล้ววินัยนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะขัดเกลาปรับปรุงพัฒนาชีวิตของตนเองและเป็นการพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้น ในทางพระพุทธศาสนานั้น บุคคลที่มีวินัยคือบุคคลที่มีคุณสมบัติที่จะประสบผลสำเร็จทุกๆด้านในชีวิต ความสำเร็จที่มาจากวินัยนั้นอาทิเช่น ความมุ่งมั่น ความขยันบากบั่น ความหมั่นเพียร ความรับผิดชอบ ความเชื่อมั่นในตนเองว่าตนเองสามารถทำในสิ่งต่างๆได้ หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม ทั้งนี้วินัยมีเหตุผลเดียวก็คือ ความสงบสุขของสังคมและการอยู่ร่วมกันของประชาชนในสังคม อย่างที่สอง การใฝ่เรียนรู้ ทุกๆคนนั้นล้วนต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการศึกษา การเรียนรู้การใฝ่รู้นั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาชีวิตของมนุษย์ เพราะว่าการเรียนรู้นั้นทำให้เราได้มีการพัฒนาระดับสติสมองสติปัญญาของเราให้มีการพัฒนา โดยการเรียนรู้นั้นพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของการศึกษา การศึกษาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบล้วนแต่ต้องเป็นไปด้วยกันทั้งสิ้น กล่าวคือต้องควบคู่กันไปจะทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ ทุกคนต้องประสบผลสำเร็จจากการศึกษาไม่จากระบบใดก็ระบบหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วหากเราพิจารณาลึกๆแล้ว ทุกๆคนล้วนประสบความสำเร็จมาจากสองระบบทั้งนั้นกล่าวคือ หนึ่ง การศึกษาในระบบ ในระบบการศึกษาที่อยู่ข้างในก็คือเช่น การศึกษาในระดับอุดมศึกษา ต่ำลงไปหน่อยก็เป็นระดับมัธยม ระดับประถม หรือแม้กระทั่งอนุบาล การศึกษาในระบบนี้เป็นการศึกษาสายวิชาการเน้นทางทฤษฎีเป็นการเรียนรู้เพื่อ พัฒนา ปัญญาในด้านความคิด รับใบปริญญาตรีโทเอก ตามลำดับส่วนการศึกษาที่สองก็คือการศึกษานอกระบบ การศึกษานอกระบบนั้นทุกคนต้องได้รับการศึกษาเช่นนี้ทุกคน เพราะหากคุณจบการศึกษาไปแล้วคุณก็ต้องไปเจอกับการทำงานคุณต้องมีการนำการศึกษาในระบบนั้นไปประยุกต์ปรับใช้ เพื่อให้ชีวิตสามารถดำเนินไปได้ ทั้งนี้การศึกษาทั้งหมด เป็นการก่อให้เกิดปัญญา ซึ่งปัญญาในทางพระพุทธเจ้านั้นในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าปัญญามีอยู่สามประการ ความหมายของปัญญานั้นหมายถึงความ รู้ทั่วรู้ทั่วคือรู้อะไร รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษ เส้นทางที่จะพัฒนาปัญญาให้เกิดมีได้มีอยู่สามประการก็คือ สุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังจากการศึกษาเล่าเรียนการเรียนรู้ ทั้งในระดับต่างๆตั้งแต่ประถมอุดมมัธยมและอุดมศึกษา ปัญญาระดับที่สองคือจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการคิดพินิจพิจารณาไตร่ตรองด้วย เหตุผลด้วยหลักด้วยธรรม ปัญญาตัวที่สามก็คือภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการทดลองลงมือกระทำ เป็นการแสวงหาผล ที่ตัวเองคาดหวังจากจากข้อสันนิษฐานที่ตัวเองได้ตั้งไว้ จากจินตามยปัญญาและสุตตมยปัญญา ปัญญาทั้งสามอย่างนี้ถ้าหากว่า เยาวชนไทยหรือคนไทยหรือประชาชนทุกคนในโลกได้รับการพินิจพิจารณาดูแล้วได้มีการพัฒนาแล้วโดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็นปีที่เปิดประชาคมอาเซียน ดังนั้นสิ่งที่เราจะพัฒนาให้ประเทศไทยสามารถก้าวเข้าสู่เวทีอาเซียนได้คือการศึกษา การศึกษานั้น ถ้าหากว่าเรามีพื้นฐานการศึกษาที่ดี มีการศึกษาที่เข้มแข็งทั้งในระบบและนอกระบบผนวกกับที่เรามีวินัยในตนเองในมีวินัยต่อสังคมต่อชุมชน เราก็จะสามารถทำให้ประเทศชาติก้าวเดินต่อไปได้สามารถยืนหยัดอยู่ในเวทีประชาคมอาเซียนซึ่งเรา จะมีการเปิดประเทศในอีก สองปีข้างหน้า เหตุดังนั้นคำขวัญดังกล่าวเมื่อเรานำมา ปฏิบัติจริงแล้วเราก็จะสามารถเห็นผลได้ ดังที่อาตมาได้อธิบายมานี้เจริญพร
สวัสดีค่ะ มาสู่ช่วงที่สามนะคะ หลังจากที่ได้รับฟังการสนทนาและธรรมบรรยายจากพระคุณเจ้า ในช่วงนี้ดิฉันขอพาท่านผู้ชม มาฟังความคิดเห็นจากนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำขวัญวันเด็กที่ว่า รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน ส่วนจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ มาฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆนักศึกษากันนะคะ เกี่ยวกับคำขวัญวันเด็กปีนี้ค่ะ
ค่ะคำขวัญปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะสำหรับคนไทยที่จะกระตุ้นให้มีวินัยในตัวเองในการเรียนรู้ในการอะไรค่ะก็เพื่อที่จะกระตือรือร้นให้เรา เพื่อกระตือรือร้นก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ
ค่ะ
สำหรับอาเซียนนะคะ ก็ประเทศไทยอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ ก็จะเปิดการค้าเสรีนะคะ จะมี ประชาคมอาเซียนหลาย ๆ ประเทศนะคะ เข้ามาทำการค้าเสรีในประเทศไทย ก็คนไทยก็ต้องเตรียมเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ เรื่องของการศึกษาและก็ภาษาในการสื่อสารค่ะ เป็นเรื่องสำคัญค่ะในการเปิดประชาคมอาเซียนค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คำขวัญวันเด็กนะคะ คือรักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียนค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆทางบ้านนะคะ เนื่องในโอกาสวันเด็ก ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้ก็ ทางรายการอยู่เย็นเป็นสุขจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ในสุดท้ายนี้ก็จะขอฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆให้กับท่าน ท่านผู้ชม เพื่อที่จะนำไปเป็นคติ แนวทางในการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเป็นอยู่ร่วมกันในสังคม การมีสติที่จะคอยยับยั้งในการคิดในการทำในการพูดดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท สิ่งประการสำคัญช่วงนี้กำลังที่จะพ้นหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อน อากาศที่ร้อนนั้น ก็ให้ร้อนเฉพาะอากาศอย่าให้ใจเราร้อน เพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญจะขอเน้นย้ำตรงนี้ว่าถ้าเราควบคุมอารมณ์กันได้ ไม่ไม่ปล่อยให้ความโกรธมาเป็นใหญ่ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ถ้าควบคุมความโกรธได้ ความสุขสบายก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเมื่อเราควบคุมไม่ได้เมื่อไหร่ ปัญหาก็จะเกิดขึ้น เมื่อปัญหาเกิดขึ้นยากต่อการแก้ไข เพราะปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ของความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่จะ สร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้กับสังคมเป็นจำนวนมากอย่างเช่นมีข่าวตามที่ต่างๆตามหนังสือพิมพ์ตามทีวีหรือตามข่าวตามท้องถนนที่ท่านทั้งหลายได้ผ่านไปผ่านมาได้พบเห็น นี้เป็นสิ่งที่ เราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมในในทุกๆวันเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากธรรมะในเรื่องของการดำเนินชีวิตว่าเราพยายามที่จะลดละระงับความโกรธโดยใช้สติเป็นที่จะคอยกำกับ คอยยับยั้งในการดำเนินชีวิตก็จะอยู่อย่างมีความสุข รายการอยู่เย็นเป็นสุขจากทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วก็ขอเจริญพรลาท่านผู้ชมทั้งหลายแล้วเจอกันใน วันเสาร์ทุกวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ทุกเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ก็เจอกันในครั้งต่อไปขอเจริญพร